Mel นะครับ ที่ผมเขียน เพื่อการใช้งานนะฮะ ได้สะดวกขึ้นนะครับที่ผมทำมาเนี่ยหนึ่งใน หลายเครื่องมือนะครับคือ จะเป็น Vray Studio Light นะฮะ ก็ สามารถคลิก Create นะครับ Studio ที่เป็นกราวนะครับ โดยไม่ต้องเสียเวลานะครับในการสร้างสามารถ ปรับขนาดนะครับความกว้างความยาวความสูง ได้นะฮะ แล้วก็จากนั้นก็ create แสง light นะครับก็คือไฟ นะครับแล้วก็ create test อันนี้เป็นตัว test นะครับ คือผมก็ขวามือก็จะสร้างพวก Mel Script เนี่ยเป็นเครื่องมือผมก็คือ สามารถที่จะ import วัตถุนะที่ผมทำ อะไรที่ผมทำไว้ก็ผมก็จะเห็นว่าเอออนาคตอาจจะทำใหม่ อาจจะเอานำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็จะ export ออกไปก่อนแล้วก็ ทำ เขียน Script นะครับ เพื่อเรียกมาใช้งาน คราวหลังได้นะฮะ แล้วก็ ทีนี้ก็มาสร้างกล้องนะครับ Camera แล้วก็ Vray Setup นะ อันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับนี้ผมลอง render ดูนะ ก็จะใช้เวลาไม่นานนะฮะ ยี่สิบสี่วินาทีนะครับ ทีนี้ ผมก็เขียนนะครับ pre เป็น preset ของ Vray นะฮะ ก็ได้แนวคิดหรือได้ตัวอย่างของ อยู่เว็บเว็บหนึ่งนะครับก็ได้เอา รูป แบบนี้นะฮะมาใช้นะครับแล้วก็ ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้เป็นผ้า เขาก็จะมี preset ให้แล้วผมก็เอามาใช้มาแกะนะฮะว่า ส่วนต่างๆเนี่ยอย่างเช่น Diffuse Color Highlight Glossiness อะไรเงี้ย ใส่ texture อะไรนะฮะ แต่ในที่นี้เนี่ยเขาจะใส่เป็น เป็น JPEG เป็นภาพเดียวกันหมดนะก็คือภาพสี ลายขาว แดงนะ ผมก็เลยเขียนให้เราสามารถแบบ shader ตัวนี้เนี่ย สามารถใช้กับลายผ้าอื่นได้นะครับ ก็ตั้งชื่อ ใหม่ได้นะครับผมก็ ให้ browse ไปหารูปได้นะครับ แต่เปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ default เป็นสี ลายเหมือนผ้าขาวม้านะครับกด create นะฮะ ก็เลือกแล้วก็ assign นะครับที่เลือกแล้วก็ อันนี้กดเลือกของที่นี่นะฮะ เดี๋ยวปิดไปก่อน ทีนี้ผมก็ render ดูนะครับ ตอนนี้ต้องเอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ลองอ แบบนี้บ้างนะครับ ก็ create นะฮะก็ assign นะครับทีนี้ก็ render ดูใหม่นะครับเลือกตัวนี้มา ทีนี้เนี่ยผลลัพธ์เนี่ยมันมันสูงเกินนะค่าเยอะ แล้วก็ปรับที่ Hypershade นะฮะ ในบางเคสนะครับต้องอาศัย ความ ความชำนาญหรือความรู้ความเข้าใจ นะครับ ก็จะแต่ก็ถือว่า เป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกอำนวยความสะดวกได้ระดับหนึ่งนะ โอเคทีนี้ gradient ผมจุด สามนะครับของ render ใหม่ โอเค ก็ผลลัพธ์ก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะเราไม่ต้องมาเสียเวลาทำ shader เองนะครับ ส่วนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่าง พัฒนาอยู่นะครับก็จะทำ shader เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีของ Vray แล้วก็ Mental Ray นะฮะ Mental Ray นี่ยังไม่ได้ทำนะครับทำ Vray ก่อนก็ อนาคตก็จะทำ Preset เหมือนกันนะครับ